สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยักษ์ครับ
สวัสดีครับเอ็ดดี้ครับ
โอ้พี่น้องครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงโดยเฉพาะเรื่องของภาพ
ครับผม ใช่ครับ
มาแนะนำที่เรียกว่าต้องห้ามพลาดเลยนะครับ ตลอดทุกนาทีในวิดีโอของวันนี้
ใช่ครับผม
พี่ยักษ์ครับเป็นไงครับ สบายดีนะฮะ
สบายดีครับ ช่วงโควิดก็พี่น้องทุกคนเป็นไงบ้างครับ
นะก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ากักตัวอยู่บ้านก็จริง แต่ว่ากำลังหา solution ใหม่ๆเข้าไปอยู่ไว้ในบ้าน
อืม
แล้ววันนี้แน่นอนนะที่เราเห็นนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่
ของ
BenQ
BenQ ใช่
ซึ่งพี่ยะเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น expert นะครับในเรื่องของ Home Theater Home Cinema มาหลายสิบปี แล้วก็โดยเฉพาะระบบภาพ
ครับ ครับผม
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับวันนี้อยากให้พี่ยะนะฮะแนะนำเลยวันนี้นะครับโอ้
ครับ ครับ
BenQ รุ่นใหม่ล่าสุดนี้น่าสนใจอย่างไรครับ
ใช่ครับ คือเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยที่เรารู้กันว่าทุกคนก็จะอยู่บ้าน
ครับ
ส่วนนักเล่นเครื่องเสียงพี่น้องของเราเนี่ยก็มีเวลาเล่นกับเครื่องเสียงอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เช่นเดียวกันทั้งเรื่องของ home theater ก็ดี
ครับ
นะครับ เรื่องของการฟังเพลงก็ดี แล้ววันนี้ตัว BenQ เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ซึ่งจะมาตอบโจทย์
ครับ
ในกรณีที่ทุกคนที่อยู่บ้านเนี่ยอยากมีอะไรเล่น
มีกิจกรรมกับครอบครัวทั้งลูกคุณลูกอีกด้วย
ภายในบ้าน ใช่ ใช่ กับครอบครัวนะใช่
นะฮะ อ่าเอาละนี่น่าสนใจแล้วนะฮะ
ใช่ ครับผม
โอเค นี่คือ BenQ นะครับ รุ่น ที เค เจ็ดร้อย เอส ที ไอ สี่ เค
ใช่ครับ
เอช ดี อาร์
ใช่ครับ รองรับเอช
ยูเอชดี
ดี อาร์ใช่ครับ
นะครับนะฮะก็เรียกว่าฮอตที่สุดในตอนนี้แล้วก็ร้อนแรงแล้วก็ราคาเนี่ยแบบว่าเป็นมิตรมากๆแต่สเปคที่ให้มาฟีเจอร์นี่แรงสุดๆนะครับอ่ะเข้าเรื่องนิดนึงครับพี่ยาครับ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ
ความพิเศษของ BenQ ที เค เจ็ดร้อย เอส ที ไอ ตัวนี้เป็นยังไงฮะ
เอ่อ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็รองรับในเรื่องของการดูหนัง
อ่า
นะครับ ซึ่งมันดูหนังอย่างเดียวไม่พอ มันสามารถเล่นเกมได้ด้วย
นี่
อันนี้โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เล่นเกมเนี่ย
อืม
ก็ต้องเน้นความสว่าง
อ่า
เน้นความชัดเจน
ความสว่างสีสันความคมชัด
ใช่ ซึ่ง ซึ่งที่ยิ่งสีสันมีความเป็นธรรมชาติเนี่ย
อืม
การเล่นเกมจอใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการเครียด
อืม
มันจะสนุกแล้วก็เร้าใจ
อ่า
และที่สำคัญที่สุดคือรายละเอียด
อ่า
ซึ่งจะมีดีเทล
ครับ
ในเรื่องของภาพการเคลื่อนไหว
อ่า
อันนี้เป็นจุดเด่นของตัวนี้เลย
อ่า ความต่อเนื่องการเคลื่อนไหว
ใช่
นะฮะเห็นที่เขาสเปคเขาบอกว่า สิบหก เอ็ม เอส
ใช่ครับ นั่นก็คือเรื่องของ speed หรือเรื่องของการ
move
การ move ของภาพ การเคลื่อนไหวของภาพ
motion นะ
ใช่
สำคัญนะฮะถ้าเป็นภาษาของเอ่อชาวนักกล้องนี่เขาเรียกว่าภาพเนี่ย movement มันต้องมีความต่อเนื่องสูง
ครับ
นะครับหรือว่าค่าของ frame rate เนี่ยต้องเร็ว
ครับ
speed เร็วไม่งั้นเขาจะเรียกว่ากระตุก
ครับ
stroke มันจะออก stroke
ครับผม
แต่ตัวนี้นี่ถือว่า smooth แรงที่สุดเข้าถึง BenQ ให้ชื่อเลยครับว่านี่เขาสร้างออกมาสำหรับนักเกมเมอร์ยุคนี้เลยเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่นี่เล่นเกมทุกคน
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะฮะและตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์เครื่องแรกที่เป็นเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย
ใช่ สำหรับคนที่กำลังเล่นเกมปกติเล่นจากตู้คอมพิวเตอร์
ครับ
เอ่อ จอคอม
ตอนเล็ก
จอคอม ไม่ถูกนะครับ
ๆอุ้ยเล็กๆนี้เป็นแสนนะ
ใช่ ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่อง resolution
อ่า
อ่าสี่ เค
ครับ
สองก็คือเรื่องการเคลื่อนไหว
อืม
ภาพกระตุกภาพ ยิ่งสำคัญก็คือเรื่องสีสันนะครับ
สีสัน
เดี๋ยวช่วงที่เราดู เอ่อ อธิบายไปเนี่ยเราก็จะฉายให้ดูด้วยว่าภาพที่มันออกมาเป็นรูปแบบของเกมมันเป็นยังไงนะครับ
ครับครับ อ่า
แล้วเราก็จะอธิบายขั้น
นะฮะ
ขั้นตอนไปนะครับ
จริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าความพิเศษของเขาก็คือตั้งระยะได้ไกลสุดๆและก็ใกล้ได้สุดๆและภาพยังคมชัดมากๆด้วย
ใช่ซึ่ง นั่นเขาเรียกว่ามีระบบของ short tone นั่นเอง
อืม
นะครับ โดยปกติถ้าเราใช้โปรเจคเตอร์ทั่วไปเนี่ย
ครับ
ซึ่งถ้าเราต้องการจอใหญ่ๆ
ครับ
เครื่องฉายเราก็ต้องถอยออกมาจากพื้นที่ที่เราต้องการ
ครับ
จะฉาย
ครับ
นะฮะ เช่นอย่างร้อยนิ้วเนี่ย โดยปกติโปรเจคเตอร์ทั่วไปก็จะใช้อยู่ประมาณสักสามเมตรถึงสี่เมตร
อืม โอ้ ไกลมากนะ
ใช่ แต่สำหรับตัวนี้
มันเคลื่อนย้ายได้ด้วยไง
ใช่ หนึ่งร้อยเมตรเนี่ย เอ้ย โทษทีนะ หนึ่งร้อยนิ้วเนี่ย
ครับ
ใช้ระยะในการฉายประมาณแค่สองเมตรเอง
สองเมตรอ่า
ซึ่ง สามารถที่จะใช้กับภายในบ้าน
ครับ
ไม่ว่าในห้องนั่งเล่น
ครับ
ห้องนอน
ครับ
หรือว่าจะเป็นห้อง home theater ก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็สามารถใช้ระยะในการฉายที่ที่สั้นนิดหนึ่งฮะครับ
ใช่ ครับ หรือว่าจะหยิบไปใช้งาน Presentation งานในธุรกิจของท่านก็ทำได้ คือมันเคลื่อนย้ายแล้วก็ฉายในระยะที่ไม่ไกลก็ได้
ครับ
หรือจะถอยไปขนาดห้องนี้นี่ก็ประมาณ สี่จุดแปด เมตร
กว้าง สี่จุดแปด ครับใช่
แล้วลึกนี่ก็ เจ็ด เมตรได้
เจ็ด เมตรได้
นะฮะก็เรียกว่าจริงๆจะถอยไปถึงหก
ใช่ครับ
หกเมตรเนี่ย สามร้อย นิ้วก็ได้ด้วย
ใช่สเปคนี่ตัวนี้ในในจริงๆแล้วเขาระบุว่าประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
แต่เราดูจากเอ่อ เอน ซี Lumen ความสว่างเนี่ย
อู้สว่าง
สามพัน เอน ซี
ถือว่า
สว่าง
มาก
ใช่โดยปกติทั่วไปเราก็ใช้อยู่ประมาณแค่
สามพันนะ
สองพัน
โอ้โห
แต่นี่
ใช่
รอไปทั้ง สามพัน นี่สามารถฉายได้ถึง สามร้อย นิ้วเลย
ครับผม
ซึ่งถ้าเราจะเห็นภาพเห็นไหมฮะ
อืม
ความชัดนี่เราเปิดไฟนะฮะ
ตอนนี้เปิดไฟสิบกว่าดวงรวมทั้งไฟสตูดิโอที่เข้ามาอีกนะฮะ
ไฟไฟที่ฉายเข้ามาหาเรา
คือผมผมพูดจากใจเลยนะฮะพี่น้องที่เราเห็นเนาะพี่ยะที่เราได้ทดสอบนะครับ
ครับ ครับ
ผมบอกว่า BenQ ที เค เจ็ดร้อย เอส ที ไอ เนี่ยโคตรสว่าง สว่างมากฟันธงสว่างมากๆเลย
ครับ
คือถูกใจ ผมยัง โอ้โห ขอโทษเพอิญที่ Audio Night เราทดสอบขนาดเครื่องเป็นแสนของ BenQ เหมือนกัน
ครับ ครับ
เกือบ สองแสนเนี่ย ไม่แพ้เลย
ใช่
แสดงว่า โอ้นี่มันออกมาใหม่ล่าสุดนี่เทคโนโลยีของเขานี้มาแรงมากๆ
ใช่จริงๆในรุ่นใหญ่ๆเนี่ยก็มีเรื่องฟังก์ชันที่มันมีเรื่องของระบบภาพสี
แต่ อืม
นะครับซึ่งก็คุณภาพสูง
ครับ
เขาก็ทำตัวเล็กออกมาเนี่ย
อืม
เขาก็เอาเทคโนโลยี ระดับนั้นนะมาใส่ในตัวเล็กเหมือนกัน
อืม
แล้วในราคาที่ประหยัด
ครับ
บวกกับการใช้งานภายในบ้านที่ง่ายๆ
ครับ อืม
ไม่ยุ่งยากเลย
เหมือนทีวีไหมฮะ เครื่องนี้
เหมือนทีวีทุกอย่าง
อ่า
ที่สำคัญก็คือมีระบบ Android
เออ Android ที วี
ใช่ครับ
หมายถึง Netflix มันมีรีโมทกดเข้าเมนูกด Netflix อะไรอย่างนี้ได้เลย
ใส่รหัสเล่นได้เลยครับ Netflix
อ่า
มีลำโพงในตัว
อ่า
ยกไปปุ๊บปึ้งเปิดใช้งานได้เลย
เมื่อกี้ฟังแล้วลำโพงเสียงดีด้วยดังมากด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็ผมว่าเหมาะเลยกับกับเด็กๆด้วย
จะดู YouTube จะเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเล่นได้เลยครับซึ่งเปรียบเสมือนกับทีวีเครื่องหนึ่งแหละ
ผู้ใหญ่ก็ได้ อืม
แต่ถ้าเรามาเทียบกับ แอล ซีดี
ถ้าเทียบ อ่า ถ้าเทียบกับทีวีนี่ความคุ้มค่าเป็นยังไงครับพี่ยักษ์
อ่า จริงๆแล้วตัว แอล ซี ดี ก็มีจุดเด่นเรื่องของการที่ว่าจอมันมีความสว่าง
อืม
แล้วก็มีความคมชัด
คนที่ติดใจทีวีนะอ่า
อ่าใช่แล้วก็เล่นง่ายมี Android
อ่า
เช่นเดียวกันครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้
แต่จอมันเล็กอ่ะนั่นน่ะ
ใช่แต่โปรเจคเตอร์ตัวนี้ทำออกมาเนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาไซส์จอขนาดไหน
อืม
และมี Android ในตัว ก็เล่น YouTube
ครับ
เล่น Netflix เล่นได้ทุกอย่าง
ครับ
แถมยังเล่นเกมได้อีก
อ่า
ที่สำคัญคือเรื่องของเกม
อ่า อ่า
ถ้าเราสังเกตว่าเราไปเล่นเกมจอใหญ่ๆ กับโปรเจคเตอร์ทั่วไปที่เป็น
แหม อืมอ่า
ลักษณะของโปรเจคเตอร์ดูหนังเนี่ย
ครับครับ
ปัญหาคือด้านมืดด้านสว่าง
ครับ
มันจะไม่เคลียร์
contrast นะ
อ่า contrast มันจะไม่เคลียร์เพราะเนื่องจากว่าเราต้องปรับเร่งแสงให้สว่างมากขึ้น
อืม ครับ
พอสว่างมากปุ๊บก็เกิดฝ้า
อ่าใช่ใช่
อ่า แต่อันนี้มีโปรแกรมในการปรับแต่ง
เออ ครับ
สีภาพในการเล่นเกมเนี่ย ซึ่งแม้กระทั่งด้านมืดก็มีความมืด
อืม
แม้กระทั่งด้านสว่างเนี่ยก็ยังให้ detail ของด้านมืดได้ดีเหมือนกัน
น่ะ เอช ดี อาร์ ไง
ใช่
โอ้โห สี่ เค ด้วย
ครับผม
โอ้โหนี่แทบอยากจะรู้ราคากันไปเลยแต่เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับคมชัด แล้วก็สามารถใช้งานได้ ตอบโจทย์ครอบคลุมไม่ว่าจะห้องเล็กห้องใหญ่หรือจะยกเคลื่อนย้ายนะครับผมจะแขวนข้างบนผนังอะไรเงี้ยได้แล้วก็ โดยเฉพาะเกมเนี่ยนักเกมเมอร์ต่างๆเนี่ยต้องผมว่าต้องรีบซื้อไปใช้รับรองว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็
ก็ผมเชื่อว่าใครที่เป็นนักเล่นเกม
ดี ครับ
กำลังมองหา
อืม
ทีวีจอใหญ่ๆ
อืม
ซึ่งถ้าใช้จอประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ นิ้วเนี่ยผมว่าต้องจ่ายเงิน
อืมอืม
หลักแสนสองแสน
อืม
สำหรับตัวนี้
อืม
รวมจอรวมทั้งเครื่องฉายแล้ว
ฮะ
ราคาไม่เกินแสน
ไม่เท่าไหร่ อ่า
อ่าไม่เกินแสน
ขนาดมีจอด้วยนะเนี่ย
มีจอแล้วไม่เกินแสน
แต่ถ้าเครื่องอย่างเดียวนี่ก็ มีราคาพิเศษให้นะพี่ยะนะ
ใช่ครับ
สำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะ
ใช่ครับ
โอ้นะครับผมบอกราคาได้เลยนะครับดีไหมฮะ
ได้เลยครับ
นี่ปกติเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ ปกติตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
แต่ในช่วงนี้โควิด เราโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ
อืม อ่า
เหลืออยู่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ
โอ้โห นะฮะเห็นสเปคแล้วได้ห้าหมื่นแบบนี้
ครับผม
นะฮะถ้าไปเล่นทีวงทีวีซีดีนี่ ถ้าในราคาประมาณห้าหมื่นนี่ที่พี่บอกเหลือจอได้แค่กี่นิ้วนะหกสิบนิ้ว
จอก็ได้ประมาณสักหกสิบนิ้ว หกสิบเจ็ดสิบ
นะฮะ
สเปคต่ำๆนะ แต่ถ้าสเปคต่ำๆเวลามาเล่นกับเกมมันก็จะมีอาการ
ไม่ได้
กระตุกหรือว่าลักษณะภาพมันก็อาจจะไม่ถูกใจ
อ่า อันนี้สร้างมา expert และเป็น professional โดยเฉพาะของนักเกมเมอร์เลยล้วนๆเลย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียวณตอนนี้เลยนะครับ
เนี่ยตลาดเลย
ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่สุดคือรองรับ
อืม
สี่ เค
อืม
รองรับเรื่อง เอช ดี อาร์
ครับ
และเรื่องของการ move ภาพต่างๆ
ครับ
ที่ไม่เกิดอาการกระตุก
ครับ
โดยเฉพาะคนเล่นเกมพวกฟุตบอล
ครับ
มันจะฉายแผ่นสนามใหญ่ๆใช่ไหมเวลาเลื่อนเตะไปที
อ่า แพนไปแพนกล้องอ่า
มันจะปั๊บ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  อันนี้จะ smooth โอ้โหดูแล้ว
มันจะตอบสนองรวดเร็ว
ใช่
นะครับ
ได้อรรถรสในการเล่นเกมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
คนเล่นเกมนี่ผมว่านะเล่นจอเล็กๆไม่ไม่สนุกหรอก
นะครับ ครับ
เล่นจอใหญ่อย่างนี้
ครับ
จอใหญ่นี่ ดูแพง นะฮะแล้วมันก็สะใจทางร้านของพี่ยะเองก็มีครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
Home Cinema
ครับผม
นะครับหรือเครื่องระบบ ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง หลายจุดก็แล้วแต่นะครับมีหมดนะครับทั้งชุดลำโพงชุดเครื่องเสียง Amplifier
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับรวมทั้งจอด้วย
ใช่
บริการติดตั้งแบบมืออาชีพทีมงานอีก
ใช่ครับ
ครบครันเลย
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีเนาะ
ใช่ครับ
น่าจะมีฉากให้ดูเป็นเกม
ครับ เป็นเกม
สักหนึ่ง
สักหนึ่ง แล้วก็เป็นภาพยนตร์นะครับ
ภาพยนตร์
แล้วก็ลองดูว่า Android มันเป็นยังไงนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวลองดูว่าเครื่องมันทำงานแล้ว เราจะดูภาพว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่าเป็น guideline นะครับผมนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ครับผม ได้ครับผม
Look for peace when I feel alone. It's a part of me that I never run from. Black and white, playing clean surround. Feet on the ground, I look down. I don't go anymore, but the more I hold, the less I feel.
Happy New Year, everyone. Alan Smith, Happy New Year to you. I'm Martin Tyler. Welcome to everybody to this match on a special day. Kick off from Chelsea, we're underway. And it's Chelsea today against Tottenham. He's got room to hit this. Oh, that's easy for the goalkeeper. Kane. It's looking good, this move. Azpilicueta. It's a good way to nick the ball back. And now the shot! Well, that's not even close. Morata. Pretty even game this for Spurs. Decision is made, it's offside. Well, it's
You can also start head-to-head races at any time by getting close to another driver and pressing the same button.
ครับผมพี่ยะครับผมผมต้องเรียกว่าผมชอบมากๆนะครับโดยเฉพาะฉากของที่เป็นรถแข่งอ่ะ
อือฮึ ครับผม
ถ้าพี่น้องดูเมื่อกี้ก็คือเวลาเข้าอุโมงค์เนี่ยเวลาจอใหญ่ๆเนี่ยมันจะให้อรรถรสสมจริงเหมือนกับว่าเราไปอยู่ในเหตุการณ์จริงนั้นเลย
ครับใช่
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าจอโทรทัศน์ทั่วไปทำไม่ได้
ใช่
เล่นเกมเนี่ยผมว่าจอมันต้องใหญ่
ครับ
ไม่งั้น มันไม่เหมือนเราเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะมันกลายเป็นว่าเหมือนเราดูจอเล็กๆไงก็ไม่รู้ผมว่าถ้าจอใหญ่อ่ะมันสมจริงมากกว่าครับเห็นด้วยนะฮะ
ครับ ครับสำหรับคนที่เล่นเกมเนี่ยถ้าสัมผัสกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าโอ้โหจะตื่นเต้น
ครับ อืม
แล้วยิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ sound จริงๆในตัวลำโพงในตัวมันก็มีลำโพงอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ก็ให้เสียงได้ที่แบบว่า
เสียงดีด้วยครับ
อรรถรสพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะต่อเชื่อมกับตัว soundbar
ครับ
หรือไม่ก็ระบบเครื่องเสียงที่เป็น home theater เลยโอ้โหทีนี้เนี่ย
ได้ เพราะ อืม
จะได้ อรรถรสแบบสมจริงสมจัง
ครับ
นะครับนั่นแหละ
น่ะก็เรียกว่าจะดู YouTube จะร้องคาราโอเกะจะอะไรเนี่ยมันมี Audio Out อยู่แล้วนะที่เป็น mini jack นะครับออกไปเข้าเครื่องเสียงอะไรได้หรือจะต่อเครื่องเสียงแล้วใช้ทำหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบทั่วไปปกติก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้นี่ติดตั้งง่ายเหมือนกัน
ใช่สามารถติดตั้งได้เองเลย
ครับ
ยกมาปุ๊บตั้งวางระยะ จอที่เราต้องการเลือกจอที่มาไซส์ให้เหมาะสมกับห้องแค่นั้นจบละ
ครับเนี่ย
นะครับการตั้งค่าในระบบเครื่องก็สามารถตั้งให้มาตรฐานของตัว BenQ อยู่แล้วครับ
ครับ อ่า โอ้ชอบจริงๆนะโดยเฉพาะมี Android ที วี อย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ย
ใช่
มันก็จะเข้า YouTube ก็คือง่ายเลย
ใช่เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือโยน
ไม่ต้องมา เออมือถือก็เข้าได้เลย
ใช่ครับผม
AirPlay ใช่ไหมครับเป็น AirPlay
อ่ามันเป็นระบบ AirPlay ของตัวเครื่องได้เลยซึ่งมันต้องมันเราก็คือเหมือนเราซิงค์ต่ออินเทอร์เน็ต
น่ะ มันก็เหมือน smart อะ
Wi-Fi
smart projector smart ที วี อารมณ์นั้นเลย
ใช่ถูกต้อง
แหนถ้าเป็นปกตินี่ผมต้องผ่านคอมพิวเตอร์ก่อนนะคนรุ่นเก่าคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วค่อยมา
นะครับ อ๋อ
เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้าอันนี้อันนี้ไม่ต้องแล้ว
ครับ ครับผม
นี่คือรุ่นใหม่
ใช่
ราคาย้ำอีกทีหนึ่งครับพี่ยาครับ
ครับก็ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ
อ่าครับ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Save Audio หรือจะมาทดลองฟังทดลองดูก็ได้ที่
ครับ ครับ
Save Audio ก็มีให้ demo ดูเหมือนกัน
อ่า
นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกช่วงโควิด
ช่วงนี้สั่งซื้อออนไลน์ไปเลย
สั่งซื้อออนไลน์ได้เลย
ไลน์ไลน์หาตรงเลยได้ไหมฮะ
ใช่ครับสามารถไลน์ตรงกับทางผมได้เลยครับ
หรือ ครับ
ก็ดูที่ด้านล่างก็จะมีเขียนรายละเอียดไว้ก็ add เข้ามาแล้วก็บอกว่าสนใจตัว
อ่า
BenQ รุ่นนี้ได้ดูคลิปวิดีโอจาก
ครับ
AudioNice
ครับ
เราก็ให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ
หรือเบื้องต้นเนี่ยโทรสอบถามก่อนก็ได้แอบสงสัยจะใช้ยากใช้ง่ายจริงๆง่ายมากๆแล้วนี่คือที่สุดของเทคโนโลยีตอนนี้ของชัด
ครับ
ดีนะครับ แล้วก็เล่นได้หลากหลายระยะได้ครบวงจร
ครับ
เขาเรียกว่าครบทุกรูปแบบ
ก็ เปิดไฟดูได้เลย เอางี้ดีกว่า
อ่ะ
ถึงแม้กระทั่งเปิดไฟ
เนี่ย เปิดไฟ
คุณภาพของภาพก็ไม่ได้ drop
เรียกว่าตัวเป็นแสนเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีเขาใหม่มาก
ครับ
แล้วก็เรียกว่าดีกว่าในรุ่นเก่าๆเยอะเลยนะครับ
ต้องยอมรับว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันพัฒนาได้เร็ว
ครับ
ยิ่งถูก คุณภาพยิ่งยิ่งสูงนะฮะ
อืม
มันก็กลายเป็นว่าเราสามารถจ่ายเงินได้น้อย
อืม
แต่ได้คุณภาพที่สูง ถ้าเป็นสมัยก่อนผมว่าตัวภาพขนาดนี้คุณภาพขนาดนี้
อืม โอ้ สี่เค อย่างนี้
ต้องโดนไม่ต่ำกว่า สองสาม แสน
โอ้โห
แต่ณวันนี้คุณสามารถ
ครับ
รับไปได้เลยในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
คุณภาพแบบนี้เนี่ยผมว่าหาตัวจับยากครับ
ครับ และวันนี้นะครับ การันตีเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ผมและพี่ยะนะครับ และ AUDIONICE เอ่อ ขอการันตีแล้วก็ confirm เลยครับว่า BenQ ที เค เจ็ดร้อย เอส ที ไอ เป็นสุดยอดนวัตกรรมโปรเจคเตอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อย่างแน่นอน วันนี้ผมและพี่ยะขอลาไปก่อน ฝากด้วยครับ
ครับผม
BenQ ที เค เจ็ดร้อย เอส ที ไอ ห้ามพลาด สวัสดีครับ
เยี่ยม สวัสดีครับ